สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็ ผ่าน 2,800 กว่าคนมาแล้วนะครับ อีกนิดเดียวก็จะถึง 3,000 คนแล้วนะครับ หลายคนก็อาจจะคิดว่า เรื่องเล็กน้อยนะครับ แต่ว่า สำหรับคนที่ตั้งใจ แล้วก็เป็น กลุ่มก้อนเล็กๆนะครับสำหรับลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อกวยนะครับ ก็ค่อยๆโตขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับ ค่อยๆโตขึ้นก็ถือเป็น เขาเรียกว่า เป็นความรู้สึกที่ดีนะครับ ก็ค่อยๆโตขึ้นนะครับ เราเองเราก็ค่อยๆที่จะ ระมัดระวังในเรื่องการซื้อขายนะครับ ค่อยๆที่จะ เอา พระที่มีคุณภาพนะครับ เป็นพระแท้ที่ทันหลวงพ่อกวยสร้างปลุกเสกนะครับ ค่อยๆเอามาค่อยๆทยอย เอามาให้แบ่งปันนะครับ เอามาให้สะสมให้ศึกษานะครับ วันนี้ก็เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระผงรูปเหมือนของหลวงพ่อกวยนะครับ ใน ยุคแรกนะครับ สร้างราวปี 2505 นะครับ ถึงปี 2509 อยู่ราวๆนั้นนะครับ วันนี้ผมก็เอา เรามาดูของที่เล่นหากันเป็นสากลนะครับ เทียบเคียงได้จากในหนังสือซะก่อนนะครับ องค์นี้นะครับ สภาพสวยทีเดียวนะครับ สภาพสวยทีเดียวหน้าตาน่ารักดีนะครับ ที่ผ่านมาลูกค้าก็ชอบกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าอย่างน้อยเนี่ยเราได้พระรูปเหมือนของหลวงพ่อกวยนะครับ มาเลี่ยมใส่ขึ้นคอนะครับ ไม่ แท้ทันหลวงพ่อปลุกเสกด้วยนะครับ แท้ทันด้วยแล้วก็เป็นผงพุทธคุณนะครับ ผงอิทธิเจ ผงปัทมังนะครับ ที่หลวงพ่อบรรจงสร้างแล้วก็เสกเอาไว้ใน ยุคแรกๆของท่านนะครับ แล้วก็เรียกว่ามวลสารเนี่ยที่หลวงพ่อเรารวบรวมสะสมไว้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็หลายคนเนี่ยต้องบอกว่าพระเนื้อหาผงพุทธคุณของหลวงพ่อเนี่ยนะครับ เรียกว่า ยังไม่ได้เสกเนี่ยก็มีพุทธคุณดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้หลวงพ่อเป็นคนปลุกเสกด้วยเนี่ยยิ่ง เข้มขลังยิ่งกว่าใครๆนะครับ ต้องบอกว่าเข้มขลังยิ่งกว่าใครๆ นี่นะครับสวยมากนะครับองค์นี้ ก็ได้มาเพิ่มครับ ได้มาเพิ่มนะครับ ก็ใครที่ วันนั้นพลาดไปไม่ทันนะครับ พลาดไปไม่ทันก็อยากจะ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของอยากจะแบ่งปันนะครับองค์นี้ก็ จัดมาได้เลยครับแคปหน้าจอพิมพ์ปิดมาได้เลยนะครับองค์นี้ก็สวยๆครับริ้วจีวรนะครับ ราคาก็จะอยู่ราคาบูชาแบ่งปันนะครับก็จะอยู่ที่ 3,500 นะครับสำหรับองค์นี้ก็ซื้อแพงกว่าเดิมนิดนึงนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าพระแต่ละองค์เนี่ยเราซื้อหามาราคาไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าก็เราไม่ได้ซื้อเจ้าของเดิมคนเดียวกันนะครับคนนู้นขายเท่านั้นคนนั้นขายเท่านี้แต่ผมก็จะพยายามเลือกซื้อพระที่อยู่ในราคาใกล้เคียงกับเดิมนะครับถูกแพงเนี่ยจะให้ใกล้เคียงกับเดิมนะครับก็ใครที่ชอบนะครับก็คุณก็ลองคิดดูว่าองค์นี้สวยไหมแล้วก็ 3,500 แพงไหมถ้าคุณรู้สึกว่ามันแพงไปคุณก็รอองค์ที่ราคาถูกกว่านี้นะครับ เท่านั้นเองนะครับนี่เขาก็ใส่กล่องมาให้อย่างดีเลยนะครับก็ใส่กล่องมาให้อย่างดีองค์นี้นะครับ ใครชอบแล้วก็แคปหน้าจอพิมพ์ปิดมานะครับเท่านั้นเอง พระก็สวยตามท้องเรื่องนะครับสวยตามท้องเรื่อง แล้วก็พระลีลาสามนะครับองค์นี้ก็เลี่ยมมาในกรอบพร้อมใช้นะครับ ลีลาสามหลังจานนะครับองค์นี้เลี่ยมมาในกรอบพร้อมใช้นะครับใครที่ สนใจนะครับใครที่อยากได้นะครับองค์นี้นะครับมีเลี่ยมมาพร้อมใช้เลยนะครับนี่ครับ เนื้อสวยมากนะครับเป็นพระลีลาสามนะครับแบบนี้ เลี่ยมมาพร้อมใช้นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือ มีจานนะครับพระองค์นี้มีจานสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเนื้อหาสวยมากนะครับแล้วก็ ด้านหลังก็จะมีรอยจานมือของหลวงพ่อนะครับเป็นแบบนี้ นี่ครับ เป็นรอยจานมือของหลวงพ่อ สวยมากครับองค์นี้นะครับ ก็ ใครที่ชื่นชอบนะครับแล้วก็ นี่ครับมีออปชั่นพิเศษแบบนี้นะครับก็ไม่น่าพลาดครับองค์นี้ เปิดราคาเอาไว้ 3,500 ครับ องค์นี้นะครับเปิดราคาไว้ 3,500 ซื้อคุ้มครับ ซื้อคุ้มครับแบบนี้พร้อมใช้ 3,500 บาทมีรอยจานมือของหลวงปู่ นะครับ นี่ครับ เป็นพระที่สร้างนะครับเพื่อ รำลึกนึกถึงพระคุณครูนะครับ เป็นพิมพ์ลีลาโบราณของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ หลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับไม่ได้เรียนกับหลวงปู่บุญโดยตรงนะครับแต่เรียนรู้วิชามาจากหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเข้านะครับซึ่งเป็นศิษย์เอกของทางหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับก็ได้สร้างพิมพ์ พระลีลานะครับพิมพ์ต่างๆเอาไว้นะครับเพื่อรำลึกนึกถึงพระคุณครูนะครับแบบนี้ใครที่ชื่นชอบนะครับก็ ตัดสินใจแล้วก็แคปหน้าจอทักข้อความมานะครับ แล้วก็มีโหงพลายนะครับโหงพายกุต้นพิกุลนะครับแบบนี้นะครับ เป็นพระโหงพายนะครับกุต้นพิกุลแบบนี้สวยๆพร้อมเลี่ยมนะครับ องค์นี้สวยๆพร้อมเลี่ยม ใครที่ชอบพระ ขุนแผนโหงพายอยู่แล้วนะครับก็ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ นี่ครับสวยๆนะครับองค์นี้พร้อมเลี่ยมนะครับซื้อไปก็พร้อมใช้เลยนะครับองค์นี้ นี่ครับ มันไม่ซูมอ่ะ โอเคซูมแล้วนะครับ นี่ครับ นะ ก็ อันนี้ก็ เป็นอันนี้สวยมากนะครับอันนี้คือที่บอกว่าสวยมากคือเต็มมากนะครับเต็มมาก ฝามีร่องรอยนิดนึงนะครับฝามีร่องรอยนิดนึงแล้วใครชอบเดี๋ยวก็ นี่ครับมันไม่มีฝาเปลี่ยนให้นะผมพยายามแล้วแต่ว่ามันหายากนะครับสีผึ้งนะครับพรพรหมปี21นะครับ ตรงนี้นะครับสีผึ้งพรพรหมปี21นะครับพิธีปลุกเสกใหญ่นะครับแบบนี้ อย่างที่ผมบอกผมซื้อเข้าหมดนะครับผมซื้อเข้าหมดตามสภาพเลยครับ เพราะว่าของจะหามาเนี่ยไม่ได้หากันง่ายๆนะครับนี่ครับอันนี้เป็นพรพรหมแบบไม่มีดอกจันนะครับถ้าแบบนี้ก็จะมีดอกจันเห็นไหมครับ แล้วแต่ชอบนะครับว่าจะใช้แบบไหนนะครับเสกในวาระเดียวกันนะครับเสกในวาระเดียวกัน ซื้อหมดครับอย่างที่บอกครับของหลวงปู่นะครับสภาพไหนก็ซื้อนะครับสภาพไหนก็ซื้อ ถ้าไม่ชำรุดหักพังจนซื้อขายไม่ได้นะครับก็ จะพยายามติดมานะครับองค์นี้สวยนะครับ พรพรหม แล้วก็ถัดมานะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จนี่ครับ เป็นพระสมเด็จ ถอดพิมพ์วัดราชนัดดานะครับสมเด็จถอดพิมพ์วัดราชนัดดาเนื้อน้ำมันนะครับด้านหลังเป็น20แบบนี้ครับ นี่ครับ สวยหายากเล่นกันเล่นหากันนิยมนะครับเป็นข้างหลังปั๊มศูนย์แบบนี้20นะครับ ก็ใครที่ยัง ขาดพิมพ์นี้อยู่นะครับใครที่ยังขาดพิมพ์นี้อยู่ยัง ไม่มีเอาไว้สะสมแต้มนะครับก็ นี่ครับ หามาให้แล้วนะครับ20ปูนสวัสดิ์นะครับเนี่ย20ปูนสวัสดิ์ แบบนี้นะครับ สวยเดิมนะครับพระสวยเดิมเนื้อน้ำมันนะครับนี่ครับ เป็น ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น นี่ครับ เนื้อหาจัดจ้านครับไม่ต้องห่วงครับ เรื่องความแท้ความจัดจ้านของเนื้อหาเราพยายาม คัดนะครับ คัดให้นะครับแบบนี้เล่นหากันนิยมนะครับ พระหลวงพ่อเนี่ยนะครับเป็นพระที่ก็เรียกว่าเป็นพิมพ์พิเศษของตัวเองนะครับเป็น พิมพ์ที่ แกะบล็อกขึ้นเองนะครับแกะบล็อกขึ้นเอง กับเป็นพิมพ์ที่ กับพระที่ถอดพิมพ์นะครับ พระที่ถอดพิมพ์อย่างเช่นถอดพิมพ์นั้นพิมพ์นี้นะครับในยุคสมัยที่เป็นพระพิมพ์นิยมนะครับก็ถอดพิมพ์นะครับแล้วก็มาสร้างปลุกเสกที่วัดโฆสิตารามนะครับ กับพระที่ถอดพิมพ์ของตัวเองอีกทีหนึ่งนะครับก็คือสร้างมาแล้วพระ แจกเกือบหมดไปนะครับก็จะถอดพิมพ์ของตัวเองกลับมาอีกทีหนึ่งนะก็จะมีอยู่ 2-3 ประเภทนะครับซึ่งใครชอบแบบไหนก็ เล่นหากันไปตามนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไม้งิ้วดำนะครับไม้งิ้วดำนะครับ ไม้งิ้วดำเนี่ยนะครับก็จะจัดอยู่ใน ประเภทที่แบบว่าเขาจะเล่นหากันเฉพาะกลุ่มนะครับหลายคนไม่เข้าใจก็คือ บางกลุ่มเนี่ยเขาก็เล่นหากันศิลป์นั้นศิลป์นี้ศิลป์นี้กลุ่มนี้ทางนี้ยอมรับทางนี้บอกว่า เล่นเฉพาะแบบนี้เล่นเฉพาะที่เฉพาะกลุ่มแล้วแต่เลยครับ แล้วแต่เลยครับนะครับพิมพ์เพราะว่าพิมพ์ที่ลงเอาไว้มาตรฐานเนี่ย มีเป็นพิมพ์3ชั้นนะครับในหนังสือเนี่ยมีลงไว้ในเล่มเขียวเนี่ยเป็นพิมพ์3ชั้นนะครับ ไม่ได้เป็นสีดำอย่างเดียวนะครับเป็นไม้ที่เป็นสีอื่นก็มีครับเป็นงาแกะก็มีเป็นอะไรก็มีแต่ทีนี้ว่าเมื่อเล่นหากันไม่เป็นสากลเนี่ยนะครับก็ต้องเล่นหากันตามความรู้ความสามารถของผู้ศึกษา นะครับผมบอกแบบนี้ต้องเล่นกันตามความรู้ความสามารถของผู้ศึกษามีมุมจัดไปครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะนะครับเนี่ยครับพระมีความเก่ามี เนี่ยครับ เห็นไหมครับอายุอานามนะครับพิมพ์ทรงก็ประมาณนี้นะครับสนใจก็ ทัก เข้ามานะครับแบบนี้เกศบัวตูมนะครับ3ชั้นนิยมนะครับเพราะว่าผมเองผมก็เล่นหาตามที่ผมเล่นนะครับตามที่ผมเล่นเราซื้อจากมือตรงนะครับซื้อจากมือใหญ่ซื้อจากสายตรงของหลวงพ่ออยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ซื้ออยู่ตลอดถ้าเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้เล่นหาง่ายเขาตีเป็นหลวงพ่อกวยนะครับเราก็เล่นหาเป็นหลวงพ่อกวยนะครับแต่ถ้าคุณคิดคุณยังไม่สนิทใจคิดค้านหรืออะไรก็ไปซื้ออย่างอื่นนะครับไปเล่นแบบที่เขาเล่นกันเป็นสากลนะครับผมบอกไว้แค่นี้นะครับเพราะว่าหลายคนบอกเอา คือเอาที่คุณสบายใจเลยนะครับเอาที่คุณสบายใจเลยผมพ่อค้าผมไม่ต้องมีไว้หลายๆแบบนะครับเนี่ยนะครับนี่ก็เป็น9ชั้นนะครับ นี่เป็นแบบ9ชั้นนะครับแบบนี้ นะครับอันนี้เป็นแบบ9ชั้นด้านหลัง ก็จะเป็นยันพุทธซ้อนแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันพุทธซ้อนแบบนี้ นะครับ นะครับ เพราะว่าพระเนี่ยผมบอกเลยว่าที่เป็นงาแกะเป็นไม้แกะเนี่ยนะครับก็ลูกศิษย์ลูกหาแกะนะครับมาจากหลายที่หลายศิลป์นะครับก็เหมือนงานที่เป็นงานมีดงานหลวงพ่อเดิมงานงาแกะมาจากหลายที่หลายศิลป์นะครับบางคนก็แกะมาแล้วก็มาให้หลวงพ่อลงนะครับไม่ได้มาจากศิลป์เดียวกันคนแกะคนเดียวกันแล้วนั่งทำทั้งวี่ทั้งวันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถึงบอกว่าเขาจึงบอกว่าพระ บางพิมพ์บางอย่างเขาเล่นเฉพาะกลุ่มนะครับพระที่ลงในหนังสือเอาไว้นะครับ ในหนังสือถ้าคุณไม่เปิดผ่านดูแต่รูปนะครับคุณก็ลองอ่านหัวหนังสือพระหลวงพ่อเนี่ยก็แยกเอาไว้ว่าเขาเขียนเอาไว้ชัดเจนนะครับส่วนที่ลงในหนังสือเนี่ย เป็นส่วนน้อยนะครับส่วนที่ไม่ได้ลงไว้ในหนังสือเนี่ยมีเป็นอีกเป็นร้อยๆพิมพ์ที่ไม่ได้ลงไว้ในหนังสือเราก็เล่นหากันตามรุ่นพี่ ตาม ที่เขาบอกกล่าวนะครับคนสนิทตามเซียนเก่าๆคนเล่นพระเก่าๆลูกศิษย์ลูกหาคนใกล้ชิดเขาก็มาบอกว่าเอ้ยแบบนี้พิมพ์นี้เนื้อนี้ มีการจัดทำจัดสร้างจริงจากคนที่เขารับมาจากมือหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เล่นหากันไปตามนั้นแต่สำหรับคนที่มาเริ่มเล่นหาใหม่ อยากได้อะไรที่เป็นสากลคุณก็ไปเลือกเล่นในแบบที่มีลงไว้ในหนังสือก็จะง่ายแล้วก็ชัดเจนที่สุด เล่นตามนั้นนะผมถึงบอกว่าใครมีความสามารถแค่ไหนก็เล่นไปตามนั้นนะครับ เงินของคุณนะครับคุณตัดสินใจเอาเองดูแท้ดูชอบซื้อเลยนะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์โบราณนะครับเป็นพระศิวลีนะครับพิมพ์โบราณแบบนี้นะครับ นี่ครับเป็นเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินเป็นพิมพ์โบราณแบบนี้พระก็สวยดูง่ายนะครับแบบนี้ นี่ครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ สวยๆเห็นไหมครับอันนี้เป็นพระศิวลีเนื้อดินนะครับยุคแรกเป็นพิมพ์โบราณนะครับนี่ พระบิดตัวตามรูปรอยปงรอยปะธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะเล่นที่เป็นสากลนิยมนู่นเลยครับคุณก็ไปเล่นหาองค์จ่อยจีวรพลิ้วอะไรเนี่ยนะครับแต่อย่างคนที่เขาซื้อขายกันเป็นประจำเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่หลวงพ่อสร้างไว้นะครับแบบนี้ ผมต้องบอกว่า เรา เราเริ่มเล่นหายังไงนะครับเราตัดสินใจในการซื้อยังไงก็ตัดสินใจเอาตามนั้นเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็มาตรฐานนะครับองค์นี้ก็มาตรฐานแต่ว่าชำรุด แต่มันหายากนะครับ ก็ซื้อเข้ามานะครับเพราะว่ามันหายากมากพิมพ์นี้นะครับพิมพ์นี้แล้วหลังสุนะครับเนี่ยครับ พิมพ์นี้แล้วหลังสุนะครับแบบนี้ ก็ นะครับถ้าสวยๆไม่มีการซ่อมแซมอะไรเนี่ยองค์นี้หลายบาทนะครับ สวยๆไม่มีการซ่อมแซมอะไรเนี่ยผมบอกเลยนะครับองค์นี้หลายบาทเลยนะครับไม่ได้เจอกันง่ายๆนะครับแต่องค์เนี้ยขอบเนี่ยนะครับเขามีการแคะสะแกะสะเกาก็เลยทำให้เนื้อตรงเนี้ย นะครับมันกระเทาะออกมาแต่ว่าเจ้าของเขาก็ซ่อมเข้าไปแล้วล่ะนะครับเขาก็ซ่อมเรียบร้อยเอาสำหรับคนที่คุณไม่ซีเรียสนะครับโลกสวยอยากได้สวยๆดีๆรอต่อไป เดี๋ยวก็อาจจะมีเข้ามาวันใดวันหนึ่งนะครับหรือไม่ก็ดูจากเจ้าอื่นก็ได้นะครับนี่ครับเพราะบางคนก็ องค์นี้มันกระเทาะมัน คุณเห็นตั้งแต่ก่อนซื้อแล้วนะครับว่ามันกระเทาะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจตัดสินใจจะซื้อ ทักมาโทรมานะครับแต่ถ้าตรงนี้ไม่ต้องครับโลกสวยไม่เป็นไรนะครับโลกสวยไม่เป็นไรไปหาซื้อสวยๆรอซื้อดีๆนะครับ นี่ครับ ผมค้าขายตรงไปตรงมาครับตรงกับความรู้สึกนะครับชอบยังไงให้ซื้อแบบนั้นนะครับ ไม่มีมา ซื้อไปแล้วนู่นนั่นนี่ทีหลังไม่เอานะครับเพราะว่าก่อนซื้อเนี่ยคุณก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าพระเนี่ยเราไม่ได้ปิดบังเลยนะครับเราเอาให้คุณดูพลิกไปพลิกมา3รอบ5รอบนะครับจนคุณเห็นชัดนะครับว่าพระเป็นแบบนี้นะพระแท้แต่ว่า กระเทาะตรงนั้นมีรอยตรงนี้เนี่ยเราให้คุณดูเราไม่ได้ปิดได้บังอะไรนะครับเพราะฉะนั้น คุณชอบแบบไหนคุณตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ นะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับองค์นี้เป็นแหวกม่านนะครับเป็นแหวกม่านแต่เป็นเนื้อ หินลับมีดนะครับมีเนื้อพวกนี้นะครับจะอยู่ในโซนช่วงยุคแรกๆนะครับเป็นเนื้อหินลับมีดเป็นบล็อกหินมีดโกนนะครับแบบนี้ถ้าคุณมีหนังสือเก่าๆนะครับคุณจะเห็นว่ามีเนื้อพวกนี้นะครับ สร้างไว้ปะปายนะครับมา ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับแต่ก็ นี่ครับ เอาตามที่คุณพิจารณาเลยนะครับเอาตามที่คุณพิจารณาเลยนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นหินลับมีดนะครับ นี่ครับแกะไว้แบบนี้นะครับ ความสวยความคมนะครับศิลปะ สวยงามนะครับแบบนี้ นะครับสนใจก็ทักมา แคปหน้าจอมาพูดคุยถามไถ่นะครับแบบนี้นะครับ นะครับ เอาละ วันนี้ก็ 19 นาทีแล้วเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไป ยังไงก็ฝากแอด เพจเราไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆนะครับ